ส่วนการลงแข่งเลือกตั้งของท้องถิ่นเราเป็นคนละพรรคกัน นะคะ อันนี้ก็คือชัดเจนอยู่แล้วดิฉันว่าไม่ต้องงงนะคะเพราะว่าเราเป็นคนละพรรคกันอยู่แล้วอะค่ะแต่เราคือรัฐบาลเดียวกัน จริงๆแล้วนะคะ การลงแข่งเลือกตั้งก็คือการกีฬาเหมือนการกีฬาเลย ใครส่งทีมไหนก็เชียร์ทีมตัวเองให้ชนะ ไม่จำเป็นว่าจบจากการกีฬาต้องโกรธกันเกลียดกัน อย่างการเมืองเนี่ยไม่ชอบเกลียดใครเนาะคืออย่างการเมืองเนี้ยเราสู้ด้วยประเด็นเราก็สู้ด้วยประเด็นออกจากห้องก็นั่งทานข้าวกันเหมือนเดิม นี่แหละค่ะ ก็อย่ามองการเมืองให้เป็นว่าเราจะต้องแบบมองหน้ากันไม่ได้เลยนะคะ จริงๆหาเสียงทุกคนส่งมีทุกคนมีสิทธิ์ที่จะส่งพรรคทุกพรรคมีสิทธิ์ที่จะส่ง แล้วก็เต็มที่กับการหาเสียงเท่านั้นเอง จริงๆแล้วก็ถึงบอกว่าให้มองเหมือนการกีฬาว่าทุกพรรคมีสิทธิ์ส่งรัฐบาลทำงานร่วมกันในเชิงของนโยบาย ในเชิงของการบริหารประเทศ ซึ่งพอถึงเรื่องนี้เราจะต้องร่วมมือกันอย่าง 100% เพื่อที่จะผลักดันกฎหมายผลักดันนโยบายผลักดันสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นกับประชาชน ส่วนการลงแข่งเลือกตั้งของท้องถิ่นเราเป็นคนละพรรคกัน นะคะ อันนี้ก็คือชัดเจนอยู่แล้วดิฉันว่าไม่ต้องงงนะคะเพราะว่าเราเป็นคนละพรรคกันอยู่แล้วอะค่ะแต่เราคือรัฐบาลเดียวกันงงไหมไม่ต้องงงนะคะเพราะเราเป็นรัฐบาลหลายพรรคนั่นเอง <laughs> ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ